เฮาเกิดมาพาใหญ่ปานใด สุดท้ายความเป็นไทบ้านนี่ล่ะครับ สิเฮ็ดให้เฮาภูมิใจหลายกว่าใบปริญญา เพราะมันคือปริญญาชีวิตที่ติดโตมาตั้งแต่น้อย มันสิกลายเป็นใบผ่านทางที่แสนวิเศษ ถ้าเฮาบ่ใช้ความเป็นไทบ้านในทางที่ผิด
ตื่นขึ้นมายามเช้า คิดฮอดเจ้าผู้จากบ้านไปไกล
ขอให้ความเป็นไทบ้านอยู่นำเฮาแบบนี้ตลอดไปครับ ความเรียบง่าย บากบั่น อดทนของเฮา ขอให้มันกลายเป็นจุดเด่นของชีวิต ไปอยู่ไสก็อย่าถิ่มความเป็นไทบ้านเฮา